ยาริส ไมล์หมื่นโลพี่น้องเอ้ย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไป ถ้าโดนใจโอนจองมากับตัวนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G Plus ปี สองพันสิบเก้า ยางโคตรใหม่ดอกล้นๆ ยาง แม็กนายาสปิริตสี่เส้น โอ้โห มือจับโครเมียมรอบคัน เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เออ คันเมื่อกี้ลืมตะเข็บข้าง ตะเข็บข้างเดิมนะ นี่ดูตะเข็บข้าง เบาะหนังดำขีบด้ายแดงนะครับคันนี้ ทั้งคันตัว G Plus ถ้าพี่ซื้อ G ธรรมดา ผมแนะนำ G Plus ดีกว่า ซื้อให้จบ ซื้อให้จบ อย่าให้คาราคาซัง แล้วไม่หมื่นโล พี่เอ้ยพอคุณแม่คุณเอ้ย ตะเข็บข้างซ้ายเดิม ไอ้น็อตหลังเดิม น็อตขวาเดิม คืออะไรผมไม่รู้อะผมขายรถเดิมอย่างเดียว ใครจะว่าอะไรยังไงก็ว่าไป แต่ที่นี่เราขายรถเดิม เราไม่ทำรถชน เราไม่ทำรถเน่า นี่ไมล์หมื่นเดียว เดี๋ยวพาไปดูว่าของจริงไหม เดี๋ยวพาขับรถ test รถให้ดูหมด ถ้าอย่างที่แจ้งให้ทราบ นะครับ warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโล บางคนพี่เสือบอกว่า พี่เสือรถปีสิบเก้ายัง warranty อีกเหรอ อ้าวพี่เอาไปเถอะ ทุกคันในร้าน warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโล ซื้อสดไม่เก็บแบต เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูสวยๆ โคตรสุด กุญแจ keyless ทุกอย่างมัน full option หมดแล้ว นะครับ น็อตหน้าขวาเดิม นะครับน็อตหน้าซ้ายเดิม นะครับ ดูนี่มอกแท้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ผ่อน แปดพัน ต้น ผ่อน แปดพัน ต้นรายได้เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป add Line ทักแอดมินไป สลิปคาร์บอน add Line มา สลิปอีเมล add Line มา ผ่อนบ้านอยู่ add Line มา ภาระเยอะ add Line มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติด blacklist add Line แล้วทักมา ยาริสผมมีทุกสีนะ อยากได้คันไหนทักมาเลย ดำ ขาว บรอนซ์ แดง มีครบหมด เอทีฟก็มี มีมันครบหมดแล้ว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูต่อ ส่งหัวใจยาวๆไป ตากล้องไป test drive กัน ส่งหัวใจยาวๆยาวๆยาวๆ อืม ต้องอย่างนี้ให้มันรู้มือ ปุ่ม Energy Start ไมล์หนึ่งหมื่นหกพันกิโลเมตร ของจริงไม่คุยเยอะ หมื่นหกนะ ดูหน้าจอเป็นทีวีแล้วนะครับ นี่หน้าจอรถผมทีวีนะครับ นี่นะ ภาษาเล่นได้เก้าภาษาอังกฤษภาษาไทยบาฮาร่าโปรตุเกสโปรตุเกสนะ นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะตกลงนี่ครับ วิทยุเล่นได้ครบหมด วิทยุ App Store iAuto Store นะครับ ได้หมด ดิสนะครับ นะครับ touch screen นะ เป็น touch screen หมดแล้วนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ วิทยุ iPod iPod นะครับ ก็ไปโหลดกันมาเล่นเองพวกพี่เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ กล้องถ่าย กล้องถอยต้องมาแล้วนะครับ ไป Let's go ครับโอ้โหปุ่มนี่พวงมาลัยมันติโถรับบลูทูธบลูทูธได้หมดนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทุกอย่างครบหมดแล้วพี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับมีครบหมดแล้วนะครับลุยนะไปนะ แต่คันนี้ฟังฟังไอ้นี่ได้นะฟังซีดีได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถอยหลังกัน เดี๋ยวโทรฟังซีดีให้ดูก่อน เดี๋ยวพี่ไม่เชื่อผม อืม ฟังซีดีได้นะ จบนะ ให้มันจบที่รุ่นเรา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปใช้กันปีใหม่ไม่น้อย ไม่หมื่นโลแล้วได้สีดำ และพี่เอ้ยขับโคตรนิ่ม วีออสเอ้ยยาริสพูดผิดโอ้ย รถเยอะสีดำ และขับดีขับสนุกนะยาริสเนี่ยคือ signature ผมเลยนะครับ คือใครจะว่าไงไม่รู้อะแต่ยาริสผมเนี่ยผมบอกเลยผมเบอร์หนึ่งประเทศไทย ไม่มีใครมีของเท่ามากเท่าผม ถึงมีก็เป็นรถที่ไม่สวยสภาพไม่ดีพอรถสวยสวยยาริสอยู่ในร้านผมหมดเท่าไหร่ผมก็ซื้อ สีอะไรผมก็ซื้อ นี่เลย ขับดีขับนิ่ม แอร์เย็นเพลงเพราะ แต่เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นะครับ ขออนุญาตขับเงียบๆอย่างคนเดียว เดี๋ยว test drive ให้ดูชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่เดี๋ยวให้ให้เอาติดเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราจะทำความเร็วให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวตากล้องก็หัวทิ่มอีก นี่ไปแล้วหัวทิ่มแล้ว ใครบอกยาริสเหยียบไม่ขึ้น ใครพูดว่าใครพูดว่ายาริสเหยียบไม่ขึ้น ฮะใครพูด ใครพูดไหนขอขอคนพูดหน่อย เครื่องพันสองไหนใครบอกเอาไม่เอาเอาไม่ขึ้นโอ้โธ่ อ้าวพี่ทำอะไรมานวดเหรอ อ๋อมานวด อันนี้นวดเฮลแลนด์ร้านผมอยู่ฝั่งตรงข้ามเดียวกับเฮลแลนด์นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหก เมื่อวานไหมครับชะลอร้านผมตั้งอยู่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับมาเอาได้เลย เนี่ยครับติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมติดจริงๆนะ ติดติดแบบติดติดอะเอาติดใจโอ้โหมันจะพูดจะว่าไงติดอะ โอ้โห คือเนี่ยติด บี ที เอส ศรีอุดมเนี่ยเข้าซอยห้าสิบหกไปเห็นไหมทางลง บี ที เอส อยู่ตรงนี้ นะครับทางลง บี ที เอส ติดอยู่ตรงนี้โอ้มีมีที่วางที่ขับจักรยานด้วยโอ้โหมีที่เกี่ยวจักรยานซะด้วย ไม่ธรรมดาเปิดเดือนไหนเนี่ยพี่ นะครับเนี่ยพอเข้าซอยมาปุ๊บพี่มองขวาไว้โอ้ยมีร้านรถเยอะๆจอดอยู่หน้าร้านแล้วร้านเดียวโอ้ยมีโลโก้ใครเนี่ยหน้าตาดีๆอ้าวพ่อหนุ่มคนหล่อพี่เสือนี่เองแล้วเลี้ยวขวาเข้าไป แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปโอ้โหเลี้ยวขวาเข้าไปปุ๊บถึงร้านผมแล้ว ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว นะครับ ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลถ้าคุณชอบกดไลค์ถ้าคุณใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูรถคันไหน ในร้านเพิ่มเติมมีร้อยกว่าคันก็ไปกดติดตามได้ที่ Facebook TigerUsedCars เพราะว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับหวังว่าลูกจะได้เจอกันที่ Facebook TigerUsedCars แต่ถ้าสนใจก็จองออนไลน์มาได้เลยหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 อย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ